สื่อการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านแก่งหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการบวกลบเศษส่วน นักเรียนทุกคน หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วเราเรียนการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกัลยาก็จะมาสอนการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันบ้าง ใช้หลักการเดียวกันเลย จะง่ายแค่ไหนไปดูกันค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ พิจารณาเศษสามส่วนสี่ลบกับเศษหนึ่งส่วนสาม นักเรียนขา เศษสามส่วนสี่กับเศษหนึ่งส่วนสาม ตัวส่วนมันเท่ากันไหม อ่า ไม่เท่านั่นเอง ถ้าไม่เท่า นักเรียนลองหาวิธีทำให้เศษส่วนเท่าดูสิคะ อ่า ทำให้ส่วนเท่า สี่ ทำเป็นสามได้ไหม คูณอะไรได้สามเป็นไปได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วสามคูณอะไรได้สี่เป็นไปได้ไหม ก็ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าแบบนี้ให้เราใช้วิธีการคูณไขว้ อ่า คูณไขว้ยังไง โดยการนำตัวส่วนของจำนวนหนึ่งไปคูณกับเศษส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือคูณไขว้กัน ก็จะได้ดังนี้ค่ะ เศษสามส่วนสี่คูณเศษสามส่วนสามลบกับเศษหนึ่งส่วนสามคูณเศษสี่ส่วนสี่ สามตัวนี้มาจากไหนคะ เศษสามส่วนสามมาจากตัวส่วนของเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเอง เห็นไหมคะ นำตัวส่วนของอีกตัวไปคูณไขว้ อ่า ส่วนเศษสี่ส่วนสี่ตัวนี้มาจากไหน ก็เหมือนกันค่ะ มาจากเศษส่วนของเศษสามส่วนสี่ตัวนี้ แต่เราเอาแค่ส่วนไปคูณไขว้ทั้งเศษและส่วนแค่นั้นเอง ทีนี้ก็เข้าหลักการคูณเศษส่วนค่ะ หลักการคูณเศษส่วนก็คูณได้เลยโดย เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วน นักเรียนนำเศษคูณเศษเลยค่ะ เศษคูณเศษก็คือ สามคูณสามได้ เก้า สี่คูณสามก็ได้ สิบสอง หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่ และสามคูณสี่ก็ได้ สิบสอง เหมือนกัน ตอนนี้ตัวส่วนของเราเป็นยังไงแล้ว อ่า ตัวส่วนของเราเท่ากันแล้ว ถ้าตัวส่วนเท่ากันสามารถลบกันได้แล้วใช่ไหมคะ ก็ลบกันเลย โดยใช้หลักการคือ ตัวเศษลบเศษ ตัวส่วนคงเดิม ห้ามนำตัวส่วนไปลบกันเด็ดขาดต้องคงไว้นะคะ ลบได้เฉพาะเศษเท่านั้น อ่ะ นำเศษไปลบเศษค่ะ เก้าลบสี่เหลือ ห้า ตัวส่วนคงเดิมคือ สิบสอง ข้อนี้จึงมีคำตอบคือ เศษห้าส่วนสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ พิจารณา เศษหกส่วนเจ็ดลบเศษสี่ส่วนห้านักเรียนขาเศษหกส่วนเจ็ดกับเศษสี่ส่วนห้าตัวส่วนเท่ากันไหมคะ อ่าถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำตัวอ่าทำตัวส่วนให้เท่ากันซะก่อนโดยการ หาซิว่าเจ็ดคูณอะไรได้ห้าเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ห้าคูณอะไรได้เจ็ดเป็นไปได้ไหมก็ไม่ได้ดังนั้นต้องใช้วิธีการคูณไขว้อ่ะก็คูณเลยค่ะนำตัวส่วนของอีกตัวหนึ่งไปคูณ กับอีกตัวหนึ่งก็คือไขว้กันก็จะเป็นเศษหกส่วนเจ็ดคูณเศษห้าส่วนห้าเศษสี่ส่วนห้าคูณเศษเจ็ดส่วนเจ็ดก็เห็นไหมคะห้าตัวนี้มาจากไหนห้าตัวนี้ก็มาจากตัวส่วนของสี่ส่วนห้านั่นเองเอาไปเฉพาะส่วนนะคะ เศษเจ็ดส่วนเจ็ดตัวนี้มาจากไหนก็มาจากตัวส่วนของเศษหกส่วนเจ็ดตัวนี้นั่นเองอ่าทีนี้ก็เข้าหลักการคูณเศษส่วนเหมือนเดิมค่ะตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนก็คูณเลยค่ะหกคูณห้าได้สามสิบ ส่วนสามสิบห้าเศษสี่ส่วนเจ็ด อ่ะเศษเศษสี่ส่วนห้าคูณเจ็ดส่วนเจ็ดก็ได้ได้ยี่สิบแปดส่วนสามสิบห้านะคะตอนนี้ตัวส่วนของเราก็เท่ากันเรียบร้อยแล้วถ้าตัวส่วนเท่ากันก็เข้าหลักการลบเศษส่วนเหมือนเดิมคือตัวเศษลบตัวเศษตัวส่วนคงเดิมตัวเศษก็คือสามสิบลบกับยี่สิบแปดก็ลบเลยค่ะสามสิบลบยี่สิบแปดเหลือสองตัวส่วนคงเดิมคือสามสิบห้าคำตอบของข้อนี้จึงเป็นเศษสองส่วนสามสิบห้าค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะหลักการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันก็คือนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็ใช้หลักการลบเศษส่วนได้เลยโดยนำตัวเศษลบกับตัวเศษ ตัวส่วนคงเดิมห้ามนำตัวส่วนไปลบเด็ดขาดนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดแล้วก็ฝึกฝนเยอะๆนะคะเดี๋ยวมาเจอกับคุณครูกัลยาใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ